สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาถ่าย รถขุด ยอดนิยมครับ PC 200 รุ่น 5 ครับ ตอนนี้กลายเป็นแยกแล้วครับ เป็นรถแยกแล้ว สมบูรณ์เรียบร้อยครับ จบ ทุกอย่างครับ ตอนนี้ทดสอบแยกเรียบร้อยครับ ใช้ได้แล้ว เหลือแต่ สิล่างครับบัดนี้ล่างน้ำมันล่างหยังออกนะครับ เดินระบบเรียบร้อยครับ สมบูรณ์แบบสามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่ นี่ครับ รุ่นดีรุ่นพิมพ์นิยมครับรุ่นนี้ เบิ้งครับเบิ้งแยกเข้า เหยียบกลับหลัง นั่น อะไรครับพี่น้อง ฟังเสียงครับ โอเคได้นะครับ สมราคาเลยครับ แบบนี้หินกระจุยครับบัดนี้ นี่คือการทดสอบครับ ยังบ่ทันได้ใช้งานจริง ฟังเสียงนี่แน่นตึ๊บเลยครับ แยกเอา สมราคา โอ้ใส่งานได้แจ๋วเลยครับ นี่เดินระบบออกจากปั๊มมันเองเลยครับบ่ได้เดินปั๊มตัวอื่นเลย ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นี่คือแล้วครับเดี๋ยวสิได้พ้อกันอยู่งานที่บัวเศษครับเจาะหิน ในหนองบ่อเก็บน้ำเฮานะครับบ่อเก็บน้ำใหญ่เฮาตัวนั้นล่ะที่เจอกันอยู่พูดครับขั้นนี้ เดี๋ยวทำความสะอาดล้างออกให้มันสะอาดสะอ้านดัด จากที่ได้ แห้งดีวะ บ่ต้องเร่งแห้งปานนั้น โอ้ ผ่อนแน่ผ่อนแน่ ผ่อนแน่ผ่อนแน่ ผ่อนคันเร่งลงอีก มันผ่อนลง บ่ต้องเร่งแห้ง ยืดดามบอกอีก ยืดดามบอกอีก ยืดให้มันตั้งสากมันยังแยกเรียน ให้ที่เฮ็ดจองไว้ว่ามันโคตรปวดแขน
เอาเฮ็ดซ้ำตัวสี
ฮะ
สีเฮ็ดซ้ำหนูวะ
บ่สิได้ล้างแล้วก็สิพ่นใหม่อีกอยู่ ต้องล้างทำความสะอาดซะก่อน
เฮ็ดเบิดหันอยู่
บ่เอาแต่เฉพาะแขนนี่ล่ะ
ว่าเฮ็ดเบิดหัน
บ่เอาเฉพาะแขนซะก่อน แยกแห้งดีขนาดเลย
แห้งแล้ว แห้งเมา
แน่นอนขนาดได้ของเล่นใหม่เหรอ มวนบ่โอ้สาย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 นั่น ไอ้บ่นั่นสายหดแล้ว ติดสายครับกี้ติดสายติดหากับไอ้หัวสลัก พร้อมจะลุยงานแล้วครับตัวนี้ โซ่ก็ไม่แล้วครับ กลายเป็นรถแยกแล้วครับรถคันนี้เฮา เดี๋ยวพอกันตีหน้างานบัวเศษครับสิลงงานตัวแรกคือตัวนี้นะครับงานแยก ติดแยกเพื่องานนั้นโดยตรงเลย
เฮ็ดใส่งานก่อนเลย
แมน เห็ดใส่ไปลุยงานที่บัวเศษเลยนั่นแหละน้องตัวนั้นแหละหินได้ลายนั่น
ไปนั่นด้วยไปนครนายกมาอีก
ไปเบิด แล้วงานตัวนั้นนั่นล่ะ
เจ้าบ่เสียบ่
แมน
เจ้าก็ไปบ่
บ่ได้ไปแล้วเฮา
ฮะ
บ่ได้ไปดอก
คือบ่ได้ไปวะ
บ่ได้ไปแล้วเนาะงานแถวนี้ก็บ่ทนเฮ็ดเลย งานเฮายังเยอะแยะอยู่ ต้องเฮ็ดรถต่ออีก นี่ครับพี่น้อง เบิ่งรถแยกเฮาแล้ว คือกว่าตอนเป็นไซบุกี้เลยครับบัดนี้แต่ก่อนไซบุกี้นี่บ่สามารถปานใดครับตอนนี้ใส่เป็นรถแยกนี่เท่ขึ้นเยอะ ดูดีขึ้นเยอะครับ
แขนบ่อยากอยู่ปานไหนเนี่ย
กระบอกบูมมันอยากลงซีลข้างในมันบ่ค่อยดี
บ่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนซีลกระบอกเปลี่ยนอันนี้ไง เอาหน้าที่ยากไปเจาะไปล้างบ่บัดนี้ เฮ็ดหยังวะ โอ้จอดท่านี่สิล้างบ่
ทางที่มีน้ำมันในดีบอกเขาเนี่ย
อยู่ในถังใหญ่เลยครับ
เติมดับก่อน ทางไหน
ถังที่เขามาตั้งอยู่ท้ายรถคันเหลืองนั่นถังใหญ่เลย
ไอ้รถเหลือง
ไปครับไปเบิ่งกัน ดับเครื่องแล้ววันนี้ ไม่ได้ชัวร์บ่ โอเคบ่ ชัวร์อยู่โอเคอยู่บ่ ใช้ได้ นี่ครับ เป็นของนอกนะครับ ของนอก ของเก่านอกครับบ่เป็นของใหม่
เป็นยังไงเนาะ เดินหน้าถอยหลังอยู่
สุดยอดเลยครับ อยากให้รับรองว่าหินกระจายครับอันนี้
แบบนักเลย
เด็ดอีหลีครับใส่แยกเข้าไปแล้ว ยอด บุงกี้ก็ยังอยู่นี่นะครับนี่บุงกี้เพิ่นเองแหละตัวนี้ เดี๋ยวจะพอกันไหมครับคลิปหน้าเดี๋ยวพอกันอยู่ที่บทเทศนะครับสำหรับรถคันนี้เจาะงานหินครับ ฝากติดตามกดไลค์กดติดกระดิ่งด้วยครับ พบกันไหมครับพี่น้อง คลิปหน้าสวัสดีครับ
แม่งอยู่ไหน